ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศผลการแข่งขันวิ่งผลัด4คูณ400 เมตรหญิงนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 Next, we would like to invite Teacher Len and to present medals for our contestants. สำหรับผลการแข่งขันวิ่งผลัด4คูณ400 เมตรหญิงนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่คณะสามัคคีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ ได้แก่คณะศรีวัฒนานะครับ และสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับ การแข่งขันวิ่งผลัด4คูณ400 เมตรหญิงนะครับ ได้แก่ คณะการุณรัตน์นะครับ Okay, we would like to thank you Teacher Danica for the ขอความกรุณานะคะ ของคณะสีเขียวและ